สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูคลิปแรนดอมกันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าเขาส่องคุณไหม ส่องแล้วเขาคิดอะไรอยู่ เขาคิดยังไงนะคะ เขาส่องคุณไหม ส่องแล้วเขาคิดยังไง <coughs> ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะ กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะมาดูดีกว่า เขาคนนั้นเขาส่องคุณหรือเปล่า แล้วส่องแล้วเนี่ยเขาคิดยังไงอยู่นะ มาดูเรื่องราวของคุณสักหน่อยดีกว่าเนาะ4ดาบ 6เหรียญ The Lover The Star King of Swords <laughs> ดูเหมือนว่าคนของคุณเนี่ยจะเป็นคนอีโก้จัดเนอะตัวคุณเองก็อีโก้ไม่แพ้กันนะคะ พอๆกันนะแม่หมอว่านะหญิงก็ราคาก็แรงนะคะ คนหนึ่งก็ดื้อ คนหนึ่งก็รั้นนะคะ คนหนึ่งก็ไม่ยอม คนหนึ่งก็ เหมือนกับต่างฝ่ายต่างอีโก้จัดอะทิฐิอัตตาสูงหรือเปล่าคะในความสัมพันธ์ของพวกคุณตอนนี้ดูมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่นิ่งนะ นิ่งสงบจังเลย นิ่ง <laughs> นิ่งสงบสยบทุกความเคลื่อนไหวหรือเปล่าคะเนี่ย จริงๆแล้ว <coughs> ขออภัยค่ะ คุณทั้งสองคนเนี่ยต่างก็มีความรู้สึกที่ดีๆแก่กันนะ แต่ด้วยที่ว่าเข้าใจว่าความรั้นอะความรั้น ความมีทิฐิ หรือจะเป็นภาระอะไรก็แล้วแต่หลายๆอย่างเนี่ย มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณนะมันนิ่งเงียบ มันหยุดชะงักไปนะคะ หรือมันอาจจะเป็นเรื่องราวของรักสามเศร้าที่มันเกิดขึ้นก็ได้นะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณมันเป็นประเด็นดราม่าอยู่ตรงนั้น แล้วยังไงล่ะ คุณก็นิ่งเงียบเหมือนกันนะ เขาก็นิ่งเงียบ ต่างฝ่ายต่างก็รู้สึกเหมือนท้อแท้ใจสิ้นหวังหรือเปล่า ตัวคุณคุณก็รู้สึกท้อแท้ใจสิ้นหวังนะ เขาคงไม่ติดต่อมาแล้วมั้ง เขาคงจะไม่สนใจคุณแล้วมั้งคุณก็เขียนคิดแบบนี้ เขาก็คิดเหมือนคุณนะ ว่าคุณน่ะคิดกับเขายังไงนะ คุณรักเขาบ้างหรือเปล่า คุณเอาใจใส่ คิดจะเอาใจใส่เขาบ้างไหมเขาก็คิดนะ ถามว่าเขาส่องหาคุณหรือเปล่า ส่องนะคะ ส่องตลอดแหละเขาส่องดูความเคลื่อนไหวของคุณตลอดนะ 6เหรียญเนี่ย ดูติดตามทุกสถานการณ์ด้วย ระหว่างคุณกับเขามันเหมือนเป็นประเด็นดราม่าที่บล็อกบล็อกเลิกเลิกบล็อกแล้วก็กลับมาคืนดีกัน แล้วก็บล็อกแล้วก็กลับมาคืนดีกัน บางคู่อาจจะ ผิดใจกันผิดใจกันนะ แบบว่ามีเรื่องทุกข์ระทมขมขื่นในใจนะคะบางครั้งน่ะคำพูดนะจะบอกว่าไม่ต้องรอถึงการกระทำหรอก คำพูดคนเรานี่แหละเป็นสิ่งที่ทำร้ายจิตใจกันได้ดีที่สุดนะบางทีคุณอาจจะพูดแรง อาจจะพูดตรงอาจจะไปพูดเสียดแทงหัวใจเขาอะจี๊ดถูกหัวใจเขาอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันดูแบบ สะดุดอะค่ะสะดุด มันก็เหมือนกับถ้าคุณไปพูดในเชิงแบบ ดูถูกเหยียดหยามศักดิ์ศรีของเขานะสมมุติว่าเขาเป็นคนอีโก้ไม่สมมุติแหละเขาเป็นคนอีโก้หยิ่งในศักดิ์ศรีทรนงในศักดิ์ศรีมาก ถ้าคุณไปพูดอะไรให้เขารู้สึกว่ามันแย่รู้สึกตัวเขามันต่ำต้อยรู้ว่ามันแย่มันอาจจะเกิดประเด็นดราม่าขึ้นได้นะมันอาจจะที่สุดแล้วมันอาจจะนำมาซึ่งความทุกข์ระทมขมขื่นระหว่างคุณกับเขาได้อะ บางครั้งคำพูดของคุณมันก็เชือดเฉือนนะมันคมยิ่งกว่าดาบ <laughs> ยิ่งกว่าดาบดาบสองคมอีกนะ บางเขาก็บอกว่าเอ้ยเวลาคุณจะพูดอะไรเนี่ยถ้ามันเป็นประเด็นในเรื่องของความรัก คือเขาไม่ใช่คู่อริศัตรูคุณไง เขาคือคนที่คุณรัก คนที่คุณรู้สึกดีดังนั้นเวลาพูดจากับเขาเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องหยิ่งใส่กันเราไม่จำเป็นต้องเชือดเฉือนกันไหมเราไม่จำเป็นต้องประชดประชันกันไหมคะ พูดกันด้วยแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยนะ เอาแบบ เวลาพูดอะไรอ่ะเอาใจเขามาใส่ใจเราเยอะๆนะคะ ใส่ใจซึ่งกันและกันมันจะดีกว่าไหมมันอาจจะทำให้ความรักของพวกคุณมันเบิกบานก็ได้มันเหมือนกับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันอาจจะเป็นแค่ คำพูดเล็กๆน้อยๆอ่ะหรือการกระทำเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นไปกินข้าวแล้วผิดนัด ลืมสั่งข้าวลืมตักอาหารให้อย่างเงี้ยงอนตุ๊บป่อง มันเวอร์อลังการไหม คือแบบคนรักนะคะไม่ใช่คนรับใช้ คู่รักนะคะไม่ใช่คนรับใช้ที่ต้องมาปฏิบัติคุณเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟข้าวเสิร์ฟอาหารเนาะตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้ไม่ใช่ผู้ป่วยติดเตียงนะคะดังนั้นก็ เอาใจใส่กันให้แต่พอสมควรนะคะ คุณทำให้เขาบ้างเขาทำให้คุณบ้างนะคะไม่ใช่ฝ่ายหนึ่งแม่งนอนอยู่กับเตียงชี้นิ้วสั่งอีกฝ่ายหนึ่งเป็นผู้เสิร์ฟเป็นผู้ให้ความรักมันจะไปด้วยกันได้ยังไงล่ะจริงไหม มันเหมือนกับว่าคนหนึ่งเป็นผู้เรียกร้องมากอีกคนหนึ่งเป็นผู้เอาแต่ใจมากจนเกินไปมันก็เกิดเป็นประเด็นดราม่าได้เช่นเดียวกัน บางคู่เกิดกรณีปัญหาในเรื่องของการเงินหรือเปล่าคะ การเงินน่ะด้วยสภาวะอันนี้ต้องเข้าใจนะความรักมันไม่ได้ว่ากินแกลบกินเกลือ แล้วมันจะอิ่มท้องได้ ถูกไหมคะความรัก แม้ว่าใจมันจะมีพลังรักแต่มันก็ต้องอาศัยทรัพย์สินในการซื้อข้าวปลาอาหารมากินให้อิ่มท้องเช่นเดียวกันหลายๆคู่เนี่ยอาจจะต้อง แยกร้างกันไป เลิกรากันไป ผิดใจกันไปเพียงเพราะในเรื่องของเงินทอง เงินทองก็ได้นะด้วยเศรษฐกิจมันอาจจะไม่ดีหลายๆคู่เนี่ยอาจจะเลิกล้างกันไปในเรื่องของคุณไสยมนต์ดำเนี่ยโดนคุณไสยมนต์ดำแย่งชิงช่วงชิงไปถ้าเกิดเขาโดนคุณไสยมนต์ดำจงระลึกไว้ว่าในใจลึกๆเนี่ยเขาคือรักคุณและยังมีคุณยังมีครอบครัวของคุณอยู่เพียงแต่ว่าเขาโดนอำนาจผีเนี่ยมันคุมจิตใจคุมสติเขาไปถ้าคุณรู้ดังนี้ ไม่ต้องไปถือโทษโกรธเขาแต่พยายามที่จะถอนของให้เขาค่ะเมื่อถอนสำเร็จเขาจะกลับมาอยู่กับคุณเองเนาะ แต่ถ้าจิตลึกๆเขาสัมสอนน่ะเขาไม่ได้รักคุณน่ะเอ้ยปล่อยไปเถอะค่ะปล่อยไปลงน้ำลงทะเลลงที่ไหนก็ลงไปเถอะนะคะไม่ต้องไปสนใจนะ คือเขาน้อยอกน้อยใจคุณนะในเวลานี้นะคะไม่ใช่อะไรประเด็นคือน้อยใจคุณไม่รู้ว่าคุณไปพูด คุณไปแสดงหรือคุณไปทำอะไรให้เขาน้อยใจปานนั้นนะคะ อันเนี้ยเห็นไหมโอ้โหเดี๋ยวแฮงแมนเลยอึดอัดน้อยใจ อยากให้คุณไปง้ออ่ะ แล้วไม่ใช่ว่าง้อแค่ครั้งสองครั้งจบด้วยนะเพราะคนคนนี้อีโก้แรงมากคุณต้องง้อเยอะๆ <laughs> ง้อเสมือนมึงแบบ ยังไงดีล่ะเขาเป็นลูกอ่ะคุณเป็นพ่อเป็นแม่เขาอะค่ะโอ้ยต้องเอาอกเอาใจสุดฤทธิ์ประมาณว่านอกจากเขาเป็นคนรั้นแล้วเขาอาจจะเป็นคนที่มีอารมณ์แบบเอาแต่ใจตัวเองด้วยก็ได้นะคุณอาจจะอารมณ์แบบเด็กๆก็ได้นะถ้าเกิดมันเป็นรักต่างวัยมากๆถ้าคู่ของคุณเด็กกว่าคุณมากๆคุณจงเข้าใจอย่างหนึ่งว่าไม่ว่าเขาจะมีประสบการณ์ชีวิตมากแค่ไหนเขาจะมีอารมณ์ส่วนหนึ่งที่เป็นอารมณ์ของเด็กอารมณ์ของวัยรุ่นที่ต้องการคนแก่น่ะ เอาอกเอาใจเอาใจใส่เขาเยอะๆนะคะเพราะ คนที่ชอบคนอายุแก่ๆเนี่ยส่วนใหญ่คือ เขาขาดความรักความอบอุ่นนะและเขาเรียกถวิลหาค่ะหลักจิตวิทยาน่ะเขาเรียกถวิลหาคนที่แบบแก่ๆที่จะดูแลมอบความรักความอุ่นใจให้เขาได้นะส่วนหนึ่ง นะถ้าคุณรักคนที่เด็กกว่าเยอะๆเนี่ยคุณต้องลดอีโก้ของคุณลงลดคำพูดที่มันเชื่อเฉือนนะคะ <laughs> ลดคำพูดที่มันสะเทือนใจเนี่ยคุณลงแล้วก็ ง้อเขาเยอะๆนะคะถ้าคุณอีโก้ใส่กลับอีกอุ้ยประมาณเหมือนว่า <coughs> ลูกดื้อแล้วแม่ทิ้งอ่ะ <laughs> ประมาณนั้นนะมันก็จบสิคุณเดี๋ยวมันจะไปต่อไม่ได้ลูกดื้อคุณก็ต้องไปตามกลับมาเสร็จแล้วคุณจะกำราบวิธีไหนก็เรื่องของคุณนะคะแต่ตามกลับมาก่อน แต่ถ้าคุณได้คนที่แก่กว่ามากๆคนคนนั้นก็เป็นคนที่โคตรจะอีโก้นะคะ คุณก็อาจจะต้องง้อเขาอีกอะค่ะเพราะคุณเหมือนกับว่าเขาเป็นพ่อเขาเป็นแม่คุณนะ <laughs> คุณเป็นเด็กคุณต้องโอ๋เขาอะไรเงี้ยเอาใจใส่เขาเยอะเขาเป็นคนแก่ที่ต้องการ ความรักความดูแลเอาใจใส่จากเด็กๆนะคะ คือเหมือนกับว่าไม่ว่ายังไงคุณก็ต้องเป็นคนง้อเขาหรือเปล่ามันก็น่าจะใช่นะเหมือนเขางอนตุ๊บป่องคุณอยู่อะค่ะ เหมือนเขาแบบ รอคอยอะรอคอยให้คุณแบบแสดงความจริงใจ รอคอยให้คุณยอมรับในตัวตนของเขา ซึ่งในที่เนี้ยมันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่ยอมรับในตัวตนของเขาหรือเปล่าทำให้เขาอึดอัดนะคะ คุณก็ลองกลับไปย้อนคิดเรื่องราวของคุณว่ามันมีตามที่แม่หมอบอกไหมอ่ะ นี่เขาส่องคุณแล้วเขาก็คิดกับคุณแบบนี้ อันนี้แม่หมอเป็นแพทย์ผู้สื่อไพ่ให้นะ Queen of Cup หุยจริงๆแล้วคุณก็รอเขาแต่เขาก็รอคุณ ต่างคนต่างรอกันและกันอยู่ แต่รอคอยแบบ เมื่อไหร่เธอจะมาง้อ เมื่อไหร่เธอจะเห็นคุณค่าของฉัน เมื่อไหร่เธอจะมาเอาใจใส่ฉัน เมื่อไหร่เธอจะมาเอาอกเอาใจฉัน ประมาณนี้ค่ะ ต่างคนต่างก็รอกันไปนะ ถ้าคุณไม่คิดจะไปง้อเขา คุณก็จงรอต่อไปและเขาก็จะรอต่อไปนะคะ เดี๋ยวกาลเวลาก็จะรอต่อไปเรื่อยๆ <laughs> หกดาบ <coughs> เขาบอกว่า รอต่อไปค่ะ อีกนาน อีกนานเลยนะเหมือนคุณและเขามันอยู่คนละที่กันนะอาจจะอยู่ต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะ อยู่คนละที่คนละถิ่นฐานกัน บางครั้งถ้าหากว่าคุณกับเขาทะเลาะกันแรงๆ มีเรื่องดราม่าหรือเรื่องเข้าใจผิดในเรื่องของสามเศร้าก็ดีเนี่ย คุณอาจจะต้องใช้เวลาในการเยียวยานะคะ อย่าเพิ่งแบบทะเลาะกันวันนี้พรุ่งนี้ก็ไปตามง้อมันจะไม่สำเร็จเพราะอารมณ์อ่ะมันยังคลุกกลุ่นอยู่นะคะ ถ้าคุณไปตามง้อเวลานี้นะวันนี้โกรธ ชั่วโมงนี้โกรธชั่วโมงหน้าไปง้อเนี่ยพอพูดอะไรที่มันผิดหูสักนิดหนึ่งมันจะเหมือนจุดไฟหนักเข้าไปอีกอ่ะเหมือนเอาน้ำมันไปราดนะคุณไฟมันจะลุกท่วมหนักกว่าเดิมมันจะหนักหนักกว่าเดิมมันจะทะเลาะกันแรงกว่าเดิมเขาบอกว่าถ้าทะเลาะกันหนักหน่วงนะทิ้งช่วงสักสัปดาห์นึง2 สัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยอาจจะส่งสติกเกอร์ตึ้งร้องไห้เสียใจส่งสติกเกอร์แบบรักนะจุ๊บๆไปอะไรอย่างเงี้ยไปพลางๆก่อนยังไม่ต้องพูดอะไรเยอะ หลังจากที่คลื่นมันสงบอะค่ะอารมณ์มันเริ่มเย็นแล้วเนี่ยก็ค่อยส่งข้อความไปง้ออะไรอย่างนี้จะดีกว่านะคะ คือไม่ว่ายังไงนะถ้าใครเป็นคนผิดก็ตามเหมือนคุณและเขาต่างก็รอคอยกันอยู่ ฮะแล้วเขาไม่คิดอยากจะมาง้อเราบ้างหรอแม่หมอทำไมเราต้องเป็นฝ่ายง้อเขาล่ะ จะบอกว่าเขาอีโก้น่ะเขาอีโก้จัดเราก็อีโก้จัดเหมือนกันนี่เอา <laughs> ยังไงต่อดีล่ะ สี่ไม้เท้าThe Hermit 10 ดาบ The Judgment นะคะ The High Priestess จริงๆแล้วเนี่ยคุณและเขาต่างก็เป็นคนที่มีเซนส์ในตัวเองหรือเปล่า คุณก็ถามลึกๆในใจคุณของคุณสิคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาคิดยังไงกับคุณคุณรู้สึกได้คุณรู้สึกได้นะคะเขายังคงรอคอยคุณยังคงรักคุณแต่บางทีเขาอาจจะติด ติดปัญหาในเรื่องของการเงิน ติดปัญหาในเรื่องของคนเก่าเขาที่ยังไม่จบสิ้น เขาอาจจะเลิกร้างกับคนเก่า อาจจะจบสิ้นหย่าร้างกับคนเก่าแล้ว หรืออาจจะไม่หย่าร้างก็ดี ยังอาจจะมีพันธนาการในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ ครอบครัว การเงินการทองหรือบุตรอะไรก็แล้วแต่ แต่เหมือนหน้าไพ่ถ้าเขามีคนเก่าอยู่ในความสัมพันธ์เขากับคนเก่านะมันคือจบอะค่ะ จบโดยทางแบบ พฤตินัยอะมันไม่มีอะไรกันแล้วนะคะ แต่มันอาจจะยังมีปัญหาในเรื่องของการงาน ในเรื่องของครอบครัวการเงินทรัพย์สมบัตินะคะ ในส่วนนี้เขาอาจจะบอกคุณว่ารอคอยเขาสักหน่อยนะ รอเขาเคลียร์ปัญหาเรื่องครอบครัวของเขาได้แล้วเนี่ย หรือว่าเรื่องบุตรของเขาได้แล้วเนี่ย เขาจะมามีครอบครัวกับคุณเนี่ย เห็นไหมสี่ไม้เท้า ส่วนใครบางคนที่ทะเลาะกันงอนตุ๊บป่องตุ๊บป่องกันอยู่เนี่ย เวลาผ่านไปนะ ช่วงเวลาผ่านไปเดี๋ยวคุณและเขาเนี่ยก็จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งสี่ไม้เท้ายังไงคุณและเขาก็จะได้แต่งงานร่วมหอเรือนเคียงกันนะคะ ได้ไปชมแสงจันทร์ได้กินอะไรนะ กินน้ำผึ้งใต้แสงจันทร์ด้วยกันแหละค่ะนะ ไม่ต้องห่วงยังไงยังไงก็ได้ เพียงแต่ว่าต้องปรับอารมณ์ค่ะของกันและกันก่อนนะ แม่หมอจะบอกว่าในความรักน่ะมันไม่มีคำว่าถูกหรือผิด มันมีแต่คำว่าให้อภัยและเข้าใจนะคะ อันนั้นน่ะมันถึงจะอยู่ร่วมกันได้นะ ยืนยาว แต่ถ้าคุณจะเน้นถูกเน้นผิดฉันถูก เธอต้องง้อ ถ้าเธอไม่ง้อเราไม่ต้องคุย ยากนะ จบนะคะ ไปต่อกันยากมาก ความรักอย่ามีทิฐิ อย่ามีอีโก้ค่ะ มีแต่ความว่าให้อภัย ให้อภัย เข้าใจ อย่างเงี้ย มันจะอยู่ด้วยกันได้อะนะคะ แต่ที่สุดแล้วคุณกับเขาก็จะจูนคลื่นเข้าหากันได้เลยเนาะ ต่างคนต่างไปผ่านบททดสอบความเจ็บปวด ต่างคนต่างไปศึกษา จิตใจของตนเองนะคะ แล้วที่สุดคุณและเขาก็จะได้กลับมา เขาบอกว่าบางครั้งเนี่ย การที่จะสยบคุณนะก็อาจจะต้องใช้ความนิ่งเงียบนะคะ ความนิ่งเงียบแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะดูเหมือนคุณก็จะเป็นคนที่อารมณ์แรงอารมณ์ดื้อ คุณหารพันแร่นมันก็จะไม่ดีอ่ะ เดี๋ยวมันจะจบกันซะเปล่า เขาก็เลยบอกว่าการจะเข้าหาคุณนอกจากส่องหาคุณแล้วอาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ เดี๋ยวดูซิว่า Oracle Card มีอะไรอยากจะแนะนำคุณไหม จริงๆคุณรอเขาอยู่เนี่ย รอคอยวันที่เราจะได้เริ่มต้นใหม่ เขาก็รอคอยวันที่จะได้ แต่งงานเคียงคู่กับคุณนะคะ หรือว่าคนรักของคุณบางอย่างที่บอกเขาอาจจะติดงานติดภารกิจอะไรบางอย่างที่หนักหน่วงพอสมควรนะคะ ด้วยเขาอาจจะไปเจอเรื่องราวบางอย่างที่มันแรงๆกระทบกับชีวิตเขาอยู่ เขาก็อยากให้คุณนั้นเข้าใจและรอคอยเขานะ ดูซิว่า Oracle Card ว่าอย่างไรบ้าง True Love เนี่ยรักครั้งนี้มันเป็นรักที่แท้จริงของคุณนะคะ มันเป็นรักที่ยังไงยังไงมันก็จะมีความโรแมนติกในชีวิตคุณไม่ว่าตอนนี้หรือก่อนหน้านั้นมันจะมีประเด็นดราม่า บล็อกกันทะเลาะกันตุ๊บป่องกันไปหรือว่ายังไงก็แล้วแต่ที่สุดแล้วเขาก็คือรักแท้ของคุณและคุณก็คือรักแท้ของเขานะจะบอกให้ ความสัมพันธ์นะบางคนอาจจะเหมือนกับไม่แน่ใจว่าครอบครัวตระกูลเขาจะรับเราได้ไหมด้วยเพราะว่าความแตกต่างนะความแตกต่างระหว่างคุณกับเขาเขาอาจจะเป็นเจ้าขุนมูลนายเป็นคนที่มียศศักดิ์สูงมีอิทธิพล อยู่บ้านหลังคฤหาสน์หลังโตอย่างเงี้ยแต่ของคุณแบบ อยู่กระต๊อบธรรมดาอย่างเงี้ยคุณก็อาจจะกลัวว่าเฮ้ย เราจะเข้ากับครอบครัวเขาได้ไหมครอบครัวเขาจะรับเราได้หรือเปล่าอันนี้ไม่ต้องห่วงนะคะ รับได้ค่ะไม่มีปัญหา ถ้าตามหน้าไพ่ไม่มีปัญหาค่ะรับได้ อยู่กับเขาได้ครอบครัวคุณก็สนับสนุนครอบครัวเขาก็สนับสนุนถ้าก่อนนั้นนะก่อนหน้านั้นมันมีปัญหาเรื่องประเด็นของครอบครัวกีดขวางจากนี้ไปมันก็ไม่มีแล้วเหมือนเขาเคลียร์จบเรียบร้อยนะคะ ช่วงระหว่างที่เขาสอดส่องคุณเขาก็คิดกับคุณแบบเนี้ย passion นะคุณและเขาจะได้เจอกันแล้วจะมี passion ต่อกันอย่างมากเลยนะคะมีเคมีที่ตรงกันคุณและเขาจริงๆในใจเนี่ยนะมันเป็นอะไรที่ร้อนรนทวินหาต่อกันอะแล้วเมื่อไหร่ที่คุณได้มาเจอกันหรือว่าคืนดีกันนะอุ้ยอารมณ์ passion นี่มันจะหนักหน่วงนะมันจะเป็นแบบไฟลุกพรึบขึ้นมาเลยนะคะ แบบ ไม่คิดจะสกัดอารมณ์อะไรทั้งนั้นล่ะค่ะ จู่โจมอารมณ์เต็มที่ประมาณนั้นนะ แม่หมอก็พูดซะเห็นภาพ แม่หมอไม่ใช่สาย18บวกนะคะอ่านตามหน้าไพ่นะคะเพราะตอนนี้คุณรู้สึกห่อเหี่ยวและทุกข์ระทมไงก็จะบอกว่าในวันข้างหน้าของคุณเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะคะMake the effort นะทำตัวให้มันสบายสบายให้มันชิลๆไหมไม่ต้องไปกดดันตัวเองไม่ต้องไปกดดันเขานะคะรู้สึกอยากขอโทษก็ขอโทษรู้สึกอยากบอกรักก็บอกรักคนเราไม่ได้อายุยืนยาวหมื่นปีหมื่นหมื่นปีนะคะ รักใครก็รีบบอกรักนะ จะไปหาเขาก็รีบไปค่ะประเดี๋ยวโควิดเชื้อแรงมาอีกรอบเดี๋ยวจะไม่ได้ไปประเดี๋ยวเกิดสงครามกลางเมืองเดี๋ยวปิดประเทศเดี๋ยวจะไม่ได้ไปนะจะไปช่วงนี้ก็รีบไปนะอันนี้แม่หมอแนะนำนะคะ ฮันนีมูนค่ะมาจบด้วยฮันนีมูนคุณกับเขาก็จะหลั่นล้าตะลึงตึ้งฉิงนะคะ ก็จะฮันนีมูนกันนะสุขสมในรักมี passion ต่อการหยาดปานน้ำผึ้งและรุกโชนเร่าร้อนนะคะก็เต็มที่กับชีวิตของพวกคุณนะคะก็สุขสมตามนี้ค่ะ ก็ขอให้สุขสมหวังตามนี้นะโอเคขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ